ครับผมก็ขอสวัสดีสำหรับคนที่คลิกเข้ามาฟังแล้วก็มาดูวิดีโอนี้จากช่องของ Up ไลน์ เต้นะครับ ซึ่งช่องนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการสร้างรายได้ผ่านอินเทอร์เน็ตต่างๆ ทั้ง ลงทุนแล้วก็ฟรีนะครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ย ผม บอกว่า เป็น แนวทางในการสร้างรายได้ที่ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับผมแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องเสียค่าสมัครสมาชิก ไม่ต้องเดินทางไปอบรม ไม่ต้องแนะนำคนนะครับผม ซึ่ง ที่จะมา แนะนำในวันนี้ก็คือโปรแกรมสร้างเงินออนไลน์นะครับผม มันเป็นอะไรครับ โปรแกรมสร้างเงินออนไลน์คืออะไร ก็เหมือนกับเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกหน้าต่างของโปรแกรม อันนี้เขาเรียก ซอฟต์แวร์นะครับผม ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมที่เราสามารถ ใช้งานในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์หรือไม่มีโน้ตบุ๊ก อย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ท่านปิดไปได้เลยครับผม เพราะว่าวิดีโอนี้เนี่ย จะสามารถทำได้เฉพาะโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีนะครับ ก็สามารถฟังได้ ถ้าสนใจจริงๆก็สามารถ ฟังจนจบแล้วก็นำไป ประยุกต์ใช้ หรือถ้าท่านมีตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ เห็นสมควรว่าควรจะซื้อก็สามารถศึกษาได้นะครับ ก็เข้าเรื่องเลยนะครับ วิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับการทำเงินนะครับ ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ศึกษามา หลายที่นะครับผมหลายที่ไปศึกษาหลายมอนิเตอร์ ซึ่งเขาบอกว่า มี ส่วนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าไม่จ่าย ทำแล้วไม่ได้เงินนะครับทำแล้วไม่ได้เงิน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าทำแล้วได้เงิน แต่คุณต้องอดทนนะครับ ในระยะแรกๆคุณต้องอดทนนะครับ ซึ่งคุณจะต้องไม่ทำผิดกติกา แล้วก็กฎเงื่อนไขของเขานะครับ ก็ผมจะวาง เกี่ยวกับ กฎกติกาไว้ที่เว็บนะครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็ สำหรับคนที่กลัวว่าติดตั้งโปรแกรมแล้วเนี่ย มันจะกินพื้นที่หรือเปล่า มันจะแย่งแรมมันจะแย่ง CPU ในการใช้งานทำให้เครื่องคอมช้าลงหรือเปล่า อันนี้ผมให้ทุกท่านมาดูตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับผมว่าโปรแกรมนี้เนี่ย มันไม่ได้กินพื้นที่อะไรมากมายเลยครับผม ผมจะให้ดูเลยนะครับผมนะครับ อันดับแรกให้ท่านกด Ctrl แล้วก็ Ultimate แล้วก็กด delete พร้อมกัน 3 ปุ่มนะครับ มันจะมี เมนู Start Text Manager นะครับ อะไรสักอย่างเนี่ยอ่านไม่ออก อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับ มาดูครับ โปรแกรมที่เราใช้อยู่ก็คือตรงนี้นะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมใช้ Google Chrome แล้วก็โปรแกรมAdobe Photoshop นะครับCS3 เรามาดู process ตรงนี้ครับ การใช้งาน การกินเรมแล้วก็การกิน CPU นะครับผม นะครับ มาดูครับ โปรแกรมที่ผมเปิดเมื่อกี้นะ ตรงนี้นะ โปรแกรมนี้นะครับผม นี่นะครับ ดูครับผมว่ามันกินเรม ขนาดไหน นี่นะครับกอม นะครับ มาดูครับ CPU แทบจะไม่กินเลยครับผม แล้วก็กินแรมไปเนี่ยประมาณ 1,172 กิโลไบต์นะครับผม ไม่ถึง1เมกะไบต์ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งเรามาดูครับ ที่เราเปิดโปรแกรม Google Chrome นะครับผม เนี่ยกับโปรแกรม Photoshop นะ มันจะกินไปเยอะเท่าไหร่นะครับผม มันไม่ทำให้เครื่องช้าลงนะครับ แต่อย่างใดนะครับผม มาดูครับPhotoshop เหมือนจะเห็นนะครับเมื่อกี้ นี่ครับ Photoshop นี่นะครับ Photoshop กิน memory ไป ไม่ใช่กิน memory นะครับ จะต้องใช้พื้นที่ในการใช้งานเนี่ย 47,832 กิโลไบต์ ก็คือประมาณ 4.7 MB นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาดู Google Chrome ครับผม Google Chrome อยู่ไหนครับ Google Chrome ครับ โอ้โห เยอะมากเลยครับผม Chrome นี่นะครับผม โอ้เป็นแสนนะครับผม เพียงแค่เราเปิด Google Chrome มาเนี่ย มันจะกินนะครับ มันจะวิ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะทำงานครับผม มันจะกิน ซึ่งการที่เราติดตั้งโปรแกรมนี้เนี่ย มันไม่ทำให้เครื่องเราช้าลงแต่อย่างใดนะครับผม ซึ่งสามารถมั่นใจได้เลยว่า ไม่มีผลกระทบต่อการใช้งานนะครับผม แล้วมาดูครับผมหลักฐานจริงๆครับผม หลักฐานนะครับผม ในเดือนนี้เนี่ยผม สามารถสร้างรายได้เนี่ย 5.42 ดอลลาร์สหรัฐ ก็คือประมาณ 150 บาทนะครับ ภายใน 1 เดือนเองนะครับผม ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ย รวมทั้งหมดเลยเนี่ย ผมมีรายได้เนี่ย ก็คือ 10.42 ดอลลาร์นะครับผม ซึ่งผมเบิกไปแล้ว ไม่ใช่เบิกนะ มันจะถอนให้เราอัตโนมัติ นะครับผม เมื่อสิ้นเดือนแล้วก็มันจะ ถอนขั้นต่ำก็คือ 5 ดอลลาร์นะครับผม ถอนขั้นต่ำก็คือ 5 ดอลลาร์นะครับผม สังเกตได้ว่าผมยังไม่ได้แนะนำใครเลยนะครับผมยังไม่แนะนำใครเลย ซึ่งผมทำเองคนเดียว ผมลองผิดลองถูกแล้วก็เอาหลักฐานมาให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับผมซึ่งผมจะ แนะนำ งานตัวไหนผมต้องมีหลักฐานมาให้เขาดูนะครับผม ลองเข้าPayPal ดูเลยนะครับผม อันนี้ผมไม่น่าอายนะเพราะว่าตอนนี้เงินใน PayPal เนี่ย ไม่ค่อยมีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมย้ายไป ใช้เกี่ยวกับบิตคอยน์ซะมากกว่านะครับ กิจกรรมมาดูกิจกรรมครับ วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่ ผมลอง เดือนไหนวะจำไม่ได้ครับผมขออภัยนะครับ เห็นแล้วครับ นี่นะครับผมซึ่งเป็นหลักฐานจริงๆนะครับผมที่ทางเว็บของโปรแกรมเขาเนี่ยโอนเงินมาให้เรานะครับนะสามารถดูได้เลยชำระเงินโดย นี่นะครับผมเป็นเมลของเว็บเขานะครับผม เพอร์เอฟ เป็นเมลที่ไม่ใช่ Gmail นะครับผมเป็นเมลจริงๆเป็นเมลที่บริษัทเขาทำการ จดลิขสิทธิ์นะครับผม นี่นะครับผมก็คือรายได้ครั้งแรกของผมที่ผมลองผิดลองถูกมาว่าจ่ายจริงหรือเปล่าแล้วมันจ่ายจริงครับผมมันจ่ายจริงและ ผมจะเข้า เว็บให้ดูเลยนะครับผมลองเข้าเว็บให้ดูเลยครับ ลองเข้าเว็บนะครับ ผมจะเข้าเว็บให้ดูครับก็คลิกล็อกอิน มันก็จะมีเว็บไซต์ของมันนะครับE C 4 F A 5 6 E อาจจะ ยาวไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้พูดนานก็เลย อาจจะไม่ค่อยคล่องในการพูดนะครับมาดูครับ มาดูหลักฐานในการถอนเงินนะครับ payment history นะครับผมตอนนี้นะครับ payment history ก็คือประวัติการถอนเงิน เห็นไหมครับในเดือน อะไรเนี่ย เมษา มีนาเมษา มกรา เมษา อะไร มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับในเดือนมิถุนายนนะครับผมรับรายได้นะครับผม5 ดอลลาร์สหรัฐซึ่ง ผมคิดว่ามันได้น้อยผมก็เลยทิ้งมันไปผมก็เลยไม่อยากจะแนะนำใครนะครับผมแต่ เดือนนี้เนี่ยผมลอง มาติดตั้งใหม่นะครับผมมาติดตั้งใหม่ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกาก็คือเดือนนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ อยากจะเชื่อว่ามันจะสร้างรายได้ดูนะครับ ขึ้นมา 5.42 ดอลลาร์นะครับผม ซึ่ง มาดูตรงนี้ครับ มาดูตรง Home นะครับผมมาดูตรง Home เขาจะบอกว่านะครับ lifetime ก็คือ this month ก็คือเดือนนี้นะครับผมเดือนนี้ก็คือคุณ earning ก็คือคุณสร้างรายได้ไป 5.41 นะครับผม 5.41 นะครับ มันจะปัดเป็นจุด42 นะครับผม แต่ในเว็บจริงๆมัน 5.41 แต่ข้างหลังมันเป็น 8 มันจะปัดให้เป็น 42 นะครับผมนะครับ ซึ่งมันบอกว่า earning closing ก็คือ date November นะครับผม ก็คือเดือนพฤศจิกา นะครับผม ก็คือวันที่ 30 มันตัดรอบก็คือวันที่ 30 คุณจะมีเงินเท่าไหร่นะครับผม คุณจะมีเงินเท่าไหร่ก็ช่าง คุณเดือนนั้นคุณสามารถสร้างรายได้ 100 ดอลลาร์สหรัฐก็ช่าง มันก็จะตัดแค่วันที่ 30 ถ้าในเดือนนั้นคุณมีไม่ถึง 5 ดอลลาร์ มันก็จะตัดแค่วันที่ 30 ปุ๊บ มันจะเริ่มนับใหม่นะครับ นับ 1 ใหม่ วันที่ 1 วันที่ 2 จนไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ถึง 5 มันจะรวบยอดไป สมทบกับเดือนถัดไป สมมุติ นะครับ สมมุติว่าเดือนนี้ ผมจะเขียนตรงไหนดีวะเนี่ย สมมุติว่า ในเดือนนี้ คุณได้ 4 นะครับผม 4.8 ซึ่งมันไม่ถึง 5 นะครับผม เดือนถัดไปเป็นเดือนธันวา แล้วเดือนธันวาคุณก็ได้ 4.8 เหมือนกัน นะครับ มันจะรวบ มาตัดวันที่ 30 ธันวานะครับผม ตัดวันที่ 30 ธันวา ก็เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 6.9 9.6 นะครับผม 9.6 ดอลลาร์เนี่ย มันจะใช้เวลาตรวจสอบก็คือ 14 วัน ว่าเราทำผิดกฎหรือเปล่า นะครับผมทำผิดกฎหรือเปล่า เราสมัครหลาย ID หรือเปล่านะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งกฎกติกาผมจะวางไว้ที่เว็บไซต์ที่ผมจะวางไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีเงิน ที่ เว็บจะต้องส่งมาให้ผมเนี่ยก็คือ5ดอลลาร์เอ้ย 5.42 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งผมได้รับมาแล้วจริงๆนะครับผมไม่ได้โกหกนะ สามารถ refresh ดูได้นะครับผม สามารถ refresh refresh ดูใหม่ก็ได้ครับ refresh ปุ๊บ เมื่อกี้เดือนไหนนะ นะ refresh ดูก็เหมือนเดิมครับ เห็นเหมือนเดิมครับ ก็คือ 5 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ มาดูตรง payment ตรงนี้ครับ Referral นะครับผม Referral status ก็คือผมยังไม่มีใครเลยนะครับผมยังไม่ได้แนะนำใครเลยนะครับผม นะครับ นี่นะครับผม referral status นะครับผม นะครับ ยังไม่ได้แนะนำใครเลยนะ ผมทำคนเดียวนะครับผมไม่ได้แนะนำใครเลย แล้วยังมีรายได้แค่นี้นะครับผม นะครับ แต่ถ้าคุณไปแนะนำคนอื่นเนี่ย มาสมัครฟรีเหมือนกับเรา แล้วก็โหลดโปรแกรมติดตั้ง เล่นเน็ตไปเรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะเล่นเกม ดูหนังฟังเพลง นี่ก็เป็นการทำเงินของคุณนะครับผม ดีกว่าคุณเปิด Wi-Fi เล่นเน็ตทิ้งไม่ได้อะไรเลย นะครับ เพียงแค่คุณติดตั้งมันไว้แล้วก็ปิดมันไปแค่นี้ มันไม่รบกวนอะไรเลยครับ มันไม่รบกวนอะไรแม้แต่นิดเดียว แล้วก็กินทรัพยากร เครื่องน้อยมากนะครับผม น้อยมากนะครับผม นะครับ อันนี้ก็นานแล้วครับผม ผมจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับสำหรับ ใครที่คิดว่า สมัคร ผ่านลิงก์ตรง ไม่ต้องสมัครผ่านผู้แนะนำอันนี้ผมขอบอกก่อนเลยว่าอาจจะมีปัญหาในการตรวจสอบ รับเงินนะครับผมนะครับ ซึ่งเขาจะดูว่า upline ของคุณเป็นใครด้วย ถ้า upline ของคุณทำผิดกฎบางทีเขาอาจจะไม่จ่าย ซึ่งถ้า คุณไม่มี ผู้แนะนำบางทีเขาก็อาจจะดูว่าคุณไม่มีผู้แนะนำแล้วคุณมาสมัครได้ยังไงนะครับผม อันนี้ ก็ให้ฝาก สมัครผ่านลิงก์ ที่ผมวางไว้ใต้วิดีโอนะครับผมหรือสมัครผ่านลิงก์คนที่ส่งให้คุณนะครับผมโอเคนะ ก็เราจะมาดูกันอีกทีครับผมก็คือวันที่ 14 นะครับผม 14 เดือนธันวานะครับผม ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะตัดรอบแล้ว พรุ่งนี้ตัดรอบ ไม่แน่นะครับผมพรุ่งนี้ผมอาจจะได้ 5.5 5.6 5.7 5.8 ก็ได้ ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมเปิดเปิดปิดปิดเน็ตนะครับผมเน็ตผมก็หลุดบ่อย นะครับผม บางครั้งผมเปิดคอมพิวเตอร์มา ผมก็ลืมเปิดโปรแกรมนะครับผมนะครับ ก็ นะครับ มันบอกว่า monthly ก็คือเดือนนี้ก็คือ 5.42 นะครับผม today earning นะครับ วันนี้มันไม่ได้สร้างรายได้นะครับผม เพราะว่าผมเพิ่งเปิดมาแล้วก็เพิ่งมารีวิวนี่เองนะครับ โอเค ก็ใครสนใจนะครับผม ผมจะวางลิงก์สมัครสมาชิก แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรม แล้วก็ เรียกอะไรอะ ลิงก์กลุ่มสำหรับพูดคุยเกี่ยวกับเว็บนี้นะครับผม แล้วก็โปรแกรมนี้นะครับ นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับสายฟรีนะครับผมสายฟรีก็อยากให้ทุกท่านนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าสายฟรีเราไม่มีการลงทุนนะครับผมไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่เราสมัครสมาชิกปุ๊บเราติดตั้งโปรแกรมปุ๊บเล่นอินเทอร์เน็ต แล้วก็ใช้ชีวิตปกติ ใช้ชีวิตประจำวันของเราปกตินะครับผมแรกๆนะ ผมก็ขอบอกก่อนเลยว่าคุณอาจจะท้อเพราะว่า มันจะขึ้นตรงนี้ว่า pending นะครับ account status เนี่ยมันจะขึ้นว่า pending ตอนแรกผมก็ท้อเหมือนกัน ผมก็ท้อผมก็ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้คิดอะไรมาก ประมาณ 3-4 เดือนได้มั้งครับ ถึงจะ active นะครับผม แต่ความพยายามของคุณมีมากแค่ไหน คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้แค่นั้น ก็คือมันจะ active ให้เรา และผมมีเทคนิคที่จะทำให้มัน active เร็วขึ้น ซึ่งผมเพิ่งรู้มาหลังจากที่ผมได้ศึกษาละเอียดกว่านี้ เอ้ย กว่าเดิมนะครับผม หลังจากที่ผมได้รับเงินปุ๊บ ผมศึกษาให้มันละเอียดกว่าเดิม แล้วผมไปเจอเทคนิคนึง ซึ่งเขาเรียกว่าการ cloning Windows นะครับผม การ cloning Windows เป็นยังไง ให้ท่านสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว ท่านเข้าสู่กลุ่ม ผมจะทำการโพสต์วิธีการสร้างแบบจำลอง แล้วก็คือการ cloning Windows นะครับผม นะครับ ผมจะมีโปรแกรมสำเร็จรูปให้ฟรีนะครับผมไม่ต้องไปหาโหลดเองนะครับผม ผมจะติดตั้งไว้ให้ในกลุ่มนะครับ ซึ่งผมจะวางลิงก์สมัครสมาชิก ลิงก์โปรแกรม แล้วก็ลิ้งกลุ่มไว้ให้นะครับ ก็ถ้าคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้นิดนึงนะครับผม ขอบคุณครับ